ว่าไงไผ่น้อย ฟังนะเว้ย ฉันไม่อยากหาเรื่องเด็กอย่างแกว่ะ
มาบวกกัน
ถ้าจะบวกกันแล้วก็มันไร้สาระมากเลยอะ ไอ้ตับห่าน
หุบปากไปไอ้ตับมา
ไผ่ พี่รู้จักยูก่อนแกอีก แกเพิ่งเข้าบอร์ด แกจะไปรู้อะไรล่ะ แกรู้ไหมว่าแกมันปีนเกลียว แถมยังเฉาลกอีกต่างหาก ซ่าดีนัก แทงแม่งเลย
น้อยมึงแทงกูเหรอ เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไงวะ
นี่ไรเดอร์ เละเป็นโจ๊กแน่แก
ไปจับด้วยไหม
โอ้ย โดนถีบ
หายเปล่ายังพี่เต้
แก เตรียมตัวตายได้เลยไผ่น้อย
โอ้ย
โอ้ย โดนเคลี้ยง
ไอ้แน่พี่เต้
เจอกระบี่อายาสิทธิ์หน่อยเป็นไง เชี่ยและโน้ตบุ๊กกู นี่แกชอบยูจริงๆหรือวะเนี่ย
ก็ใช่นะสิผมชอบพี่ยู
แกแย่งยูไปจากฉัน ยูเขาชอบฉัน
ว้าวไอ้นางพี่ไม่มองพี่ยูหรอกนะโอ้โอ้โอ้นี่เหรอนะไปได้พี่พี่อ๋อเชี่ยแล้วกูฆ่าคนตาย
เฮ้อโชคดีกูมีระเบิดเว้ย
แดกเองเถอะ
เชี่ยละแม่งเด้งกลับ